ตรงนี้ต้องผิดเลย มีของฝากนะครับ สวัสดีครับแม่ๆนะครับ ของฝากบ้านอุ้มบุญนะครับ
ขอบคุณของฝากจากแม่เอนะคะ
ขอบพระคุณครับ
มีของฝากนะคะ
เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อน
เอามีดเขาเอาไปจุดระวังงานเขาก็เลย ขอบคุณของฝากจากแม่เอนะคะ หน้าจอลืม แนมบ่เห็นนะ ขอบพระคุณแม่เอนะคะ มีของฝากกล่องบักยางใหญ่เลย
ขอบคุณพี่เอมากครับ มีของฝากมาให้บ้านน้องอุ้มบุญ เราจะมาเปิดกล่องของฝากกันก่อนนะครับ ไม่ไม่ท่านใดอยากป้อนก็ป้อนได้นะครับ มาเปิด
ขอบพระคุณของฝากนะคะ จากแม่เอนะคะ
ยัง มึงของฝากเร็วๆ
สวัสดีค่ะ ป้านา เฮ้ย เด็กหน่อยลุ่มของฝากแล้วพี่น้อง
ฝากขนมให้แม่ควานเจ็ดบ้าน ใส่กระเป๋า แยกไว้เจ็ดใบ มีแม่ค่าย ใบใหญ่สีดำอีกหกบ้านมีแม่ควานบ้านมิ่งแม่สมแม่เขียว แม่หน่อย ครูโซ่
ขอบพระคุณของฝากนะคะ ใส่ใบใหญ่นะ
ใบใหญ่สีดำ
เออ
นี่ของเจ้า
แล้วก็จะมีของฝากนะคะ เป็นที่จะเอาไปส่งนะคะ
ใบใหญ่
ก็จะเป็นนี่แหละถุงกระเป๋านี่
ใบใหญ่สีดำ
แล้วก็ แล้วก็จะมีลอตเตอรี่
นี่ยังไง
แล้วก็แม่เพิ่นก็ให้ค่ากับข้าวแม่ควร บ้านละห้าร้อยนะคะ ขอบพระคุณ แม่เอนะคะ มีอย่างแน่อยู่นั่น
นี่นี่อันนี้ หนังสือเจ้าไปอ่าน
<laughs> หนังสือหยังสมุดไว้แต่เขียน
ขนม
ขนม เด้ขนม
กระเป๋า
ขนมแยกให้อุ้มกินแน่นั่น
ก็ ขนม ก็เบิ่งตัวนี้ก่อน
ขอบพระคุณแม่เอนะคะ
ตัวนี้บ่มีโอ้กระเป๋าลอยของกันตัวนี้ ขนมอย่างตัวนี้พี่โป้โอ้ขนมอม เอาให้
เยลลี่เหรอวะ
ให้ให้อุ้มกินดิ
เอ้ย อุ้มซิมน้ำแน่
ก็หมดพอดีตัว
ให้อุ้มกับแม่ซิมแน่
ก็แล้วกันเนาะ
เออ
เอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออเนาะ เออ
ขอบพระคุณแม่เอนะคะสำหรับของฝากนะคะ
เอาฝาก
มาหอดแล้วมาหอดแล้ว เดี๋ยวก็จะไปส่งให้ตามบ้านนะคะ มีของ
ยังกันยัง
ครูโซ่ ของบ้านมิ่ง ของพี่ปี ของน้ำมู และของพี่อรไทย
เพชรจ้าเออพี่รอไทย
และก็บ้านเพชรจ้านะคะ คะแนนให้แม่ควานไว้ซื้อกับข้าวเพิ่นว่า บ้านละห้าร้อยแล้วก็ลอตเตอรี่หนึ่งใบพ่อใหญ่อุ่นจับมาเรียบร้อยแล้วอิหยังอ่ะ
อู้ กาเป็นแพ็คเลยเฮ้ย
เออปากกาเออ
นี่เจ้าว่าบอกบอกเอามาให้ กาบอก
<laughs> แม่แอวมาเขียนนะ
อืม นวดสมุด
นี่ นี่ นี่กับของเพื่อนหมดตัวนี้
เอาดิ
ขอบพระคุณแม่เอนะคะ
นี่นะครับ
ของฝากนะคะ
แม่ค่าย
ของข่อยตัวนั้น ใส่อีกหลายๆบ้านเพิ่นได้ถุงแบบใด
แบบนี้ของไฟ อุ้ย ชุดบอลสองชุดฝากให้น้องป้ายเอ้ย
เออ มักแห้ง
ชุดบอล
โอ้ยสิว่าให้ฟังน้องป้ายเขาสิได้ไปเมืองนอกตัว
เดี๋ยว เออ อ้าว
<laughs> น้องป้ายจะได้ไปเมืองนอกนะคะไปเตะบอลเมืองนอกนะคะ
จะไปมึงเนาะ ไปเตะบอล
ข้ามประเทศค่ะข้ามประเทศไปเขมรเขมร
น้องป้าย ทำประเทศ ไปกระเมน
<laughs> ทางโรงเรียนเพิ่น อันมีหนังสือมาเชิญ สองโรงเรียนบ่โรงเรียนใดแน่ดอก แต่ว่ามีโรงเรียน
เสื้อบอล วิลิพูวิลิเวอร์พูลฝากให้แม่พ่อเสมหนึ่งตัว
เออ เนี่ยแล้วกระเป๋าเพิ่นก็มีเป๋า
เสื้อบอล พ่อวุฒิสองตัว
<laughs> ถึกใจแห้ง
พ่อวุฒิสองตัว
ถึกใจถึกใจ
เอาของห้องออกไปก่อน ของพ่อเสียมตัวนี้ ตัวนี้ของไผ่โอ้ตัวนี้ฝากฝากไฟก็ได้ว่ามีชื่อ
เออมีมีจักอัน
ก็มีครบหมดละ
บ่กระเป๋ามีจักอันยกขึ้นเบิ่ง
นี่
มีห้าหกอันติ
เพิ่นมาเขียนไว้
โอ้กระเป๋าน่ารักกระเป๋าคุณหญิงคุณนายไว้ใส่เงินแสนเงินล้านนี่สีนี่สวย
อืม อืมสวย
มีกระเป๋าหน่อยคือกันของข่อยก็สวยคือกันใส่ได้หลายอย่าง
สวยจ้าสวยค่ะ
มีแต่สวยๆเลยนะคะอุ้ยสีนี้ก็สวยนะคะขอบคุณแม่เอนะคะ
ดูค่ะมีตุ๊กตา
กระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะเอ้ยน่ารักอีกเอ้ย
ตุ๊กตายังขึ้นตุ๊กตานี่
ห้าหกบ้านนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
นี่สีเขียว
สีเขียวก็มีสีเขียวพญาอุ่น <laughs> เอ้ยแต่สีสวยๆเนาะ
คุณนาย
<laughs> คุณนายไฮโซน่ารักมากเลยนะคะขอบพระคุณแม่เอนะคะเจ้าใบมีสำนันติ
เออก็มีหกใบ
หกใบ เออหกบ้านนะคะ
เจ็ดเจ็ดบ้านทั้งหมด
เจ็ดก็ของข่อยเสือมีสำนันติ
ถึงเท่านี้แหละ
เสือมีแต่ของเจ้าก็ของข่อย
มันก็เสียม
เออของเสมเออขอบพระคุณแม่เอนะคะสำหรับของฝากจ้า
นี่นะครับ
กระเป๋าคุณหญิงคุณนาย
ขอผู้หญิงนะ
ถือแล้วก็ย่างมึงโอ้ยถ้าถือแล้วย่างจังสี่ข่อยสิกล้าถือบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ฮะถ้าได้แล้วถือแบบนี้ข่อยสิกล้าถือบ่ล่ะ
เห็นบ่สี่ตัวคุณนาย
<laughs>
สี่มือตัว
โชคชัยอยากได้มองตามเชียว <laughs> คุณหญิงคุณนายถือแล้วใส่แล้วก็ต้องถือ
สี่มือตัวคุณนายสี่มือตัว
<laughs>
ไม่กล้ามาแล้วเนาะ
สวยๆนะคะขอบพระคุณนะคะ
มีแต่ขนม
<laughs>
ขนม
ทางในก็สิเป็นขนม
มีกระเป๋าหน่อยอันนึง
อ่าพอหน่อยไปแต่ใส่เงินแสนเงินล้าน
อืม
<laughs> เออน่ารัก
มันของกันด้วย
ห้าหกบ้านนะคะเดี๋ยวสิเอาไปให้ของบ้านน้ำโมก็ย่ำน้ำโมมาพุ่นละค่ะน้ำโมพุ่นไปอันนั้นอยู่
เอา
ขอบพระคุณแม่เอนะคะ
ก่อน ขอบพระคุณครับปันความสุขมาให้นะครับ
อืมผลไม้เราก็ยังเหลือนะคะพุ่นอุ้มอยากได้บ่ฮะอยากได้อีหยังล่ะตีเขา
เก็บไปก่อนนอนห่อออกแล้ว
สวัสดีคุณจูงสวัสดีทุกท่านนะคะ
อ่ะ โอเค
อ่าเดี๋ยวแม่ฟ้าใสเรียนแบบตาอุด <laughs> ขอบพระคุณค่ะ ของฝากนะคะ
เออบอกไหม
ขอให้แม่เอจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
บอกลงไปในชุดเนี่ยต้อง
อืม
จริงๆลงไป
ลงไปเขาจะไปเมืองนอก ไปเตะบอลเมืองนอก วันที่สามถึงวันที่เจ็ดนะคะ โอ้เดี๋ยวไปเมืองนอก ไปสี่หมื่นสี่คืน นะคะ เปลี่ยนขาตั้งใหม่ก่อนพี่น้องขาตั้งเงา เอา
แต่ท้องกูเห็นเกี่ยวอ่ะ
ห้องนอน ผลไม้เราเหลือนะคะ เหลือสามสิบตะกร้านะคะ ป้อนได้นะคะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องใกล้สิบ่ายแล้วตัวนี้ เที่ยงแล้ว ใกล้สิบ่ายแล้ว เสื้อบอลพ่ออูด โอ้ อาคือบอล เขาคือให้สู้เถอะวะ ฮะ
เอาออกเบิ้ง
อืม
งามบ่
ไม่งามตัวละเจ้า
แก้วเบิ้ง
สองตัวเลย
ของตัว
สีขาว
ลิเวอร์พูล
เอาเจ้าคือหู
นี่เขียนไว้
งามอยู่ ใส่เบิ่งเอา อุ้ย หนาดีตัวละเอา
ยากมากเลย
แมันทั้งหมดทั้งมวลก็มีแต่ของแม่เอตินั่น
ตัวนี้ของของลิเวอร์พูล
<laughs> ทั้งเนื้อ ทั้งเนื้อทั้งตัวนะคะ มีแต่ของแม่เอเลยนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
กับผมมีแต่โตครับ
อืมขอบคุณด้วยค่ะ คุณที่เมตตานะคะ ขอบคุณที่เมตตาบ่แม่นหักแต่สร้างเนาะหักหดคนขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ
โอ้ย แกทับไปเลยบ่
งามเด้อล่ะเจ้า งามงามอุ้ยสีสีนี่อุ้ย ถึกใจเจ้าแห้งเลยสีเขียว ถึกใจพ่ออูดมากเลยนะคะ สีขาวกับสีซ้ำคือกันนะเนาะ โอ้งาม ของไปกับสีเดียวกันมั้ง ใส่เดียวกันคือกันเนาะ
เอ๊ะตังค์เนี่ย ฝนหมดปะ
กระเป๋าให้โชคดีแท้ ไปแต่ใส่ นี่ไพ่พอดีเลยใส่อันนั้นของก็ได้หลาย ใส่ขาโก่งก็ได้ ป้อนได้นะคะแม่แม่ป้อนได้นะคะคนละตะกร้าสองตะกร้านะคะ เปิดแล้วค่ะ ไลฟ์อยู่ค่ะ